ครับ ดิโฟซูนะครับ ทาด้าเติมแล้วครับเบคแมนเปิดลูกนี้เข้าไปไอ้นี่คอสได้จังหวะชาร์จเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์
นิกแบล็กแมนนะครับ ชาร์จลูกนี้ให้ Reading ออกนำ Thailand All Star ไปแล้วเป็นผู้ที่มีชื่อนะครับทำสกอร์แรกในเกมแมตช์พิเศษวันนี้ครับ เรเกโฟซูเปิดได้สวยนะครับ บอลโค้งไปบริเวณหน้าปากประตูครับ และนิกแบล็กแมนก็เข้าถึงก่อนของหลังของ Thailand All Star จิ้มบอลลูกนี้เข้าไปสมพรยศหมดสิทธิ์รับครับ
เซตพีซก็สำคัญนะครับ ในเกมโอกาสแบบนี้มีไม่บ่อยครับถ้าเป็นประตูนั้นก็ จะถือเป็นโบนัสเลยครับ Pakorn Prempak ครับ ยิงฟรีคิกได้ดีอยู่กับธิติพลทองแท้ปกรณ์เท้าขวาบอกขวาปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เด็ดขาดจริงๆครับแล้วก็ ปิดไปด้วยการตีเสมอครับของ Thailand All Star ครับหนึ่งต่อหนึ่งในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกครับ